นั่นมันอาร์ตนี่ อ้าวอาร์ต
พี่อาร์ต นี่ใครเหรอ
นี่ดาว แฟนเก่าพี่เอง
ดูดูแล้วก็ สมกันดีนะ คบกับอาร์ตเป็นไงบ้างล่ะ กัดก้อนเกลือกินอร่อยไหม ฉันจะแนะนำอะไรดีๆให้เอาบุญนะ เธอควรเลิกกับคนกระจอกกระจอกแบบนี้ไปซะ เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเธอเอง
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย
ไหน โอ้ยพี่อาร์ต ไม่เห็นสวยสักรูปเลยอะอันนี้ก็อ้วน นี่ก็ผอม นี่ก็หัวเลยแค่เนี้ย ถ่ายใหม่เลย
โธ่เฮน นี่พี่ก็ถ่ายเป็นร้อยรูปแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้อะ ไม่สน ถ่ายให้หนูใหม่เลย
พอเธอนี่แบตก็จะหมดแล้วเนี่ย
อืมไม่เอาอะ ไปถ่ายตรงนู้นไหมตรงนู้นสวยอะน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 ะไปถ่ายหนูก่อนเร็ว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 ตามมาสิ พี่อาร์ตเอาตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ
ขยับไปอีกหน่อยไหมอ่ะตรงนี้ไม่สวยเลย
ไหนอะ น่ะเหรอ
เอานะ
ตรงนี้เหรอ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโพส สวย
สวยจริงเหรอ เดี๋ยวก็ออกมาไม่สวยอีก
วิวสวย
นั่นมันอาร์ตนี่ อ้าวอาร์ต
พี่อาร์ต นี่ใครเหรอ
นี่ดาว แฟนเก่าพี่เอง
นี่แฟนใหม่แกเหรอ
อืม นี่เฮนแฟนใหม่เราเอง
ดูดูแล้วก็ สมกันดีนะ คบกับอาร์ตเป็นไงบ้างล่ะ กัดก้อนเกลือกินอร่อยไหม
ไม่ถึงขนาดกัดก้อนเกลือกินหรอกนะคะคุณ พี่อาร์ตเขาเป็นคนจริงใจ และเขาก็ดูแลเอาใจใส่ฉันดีด้วย
หรอ นี่ ฉันจะแนะนำอะไรดีๆให้เอาบุญนะ เธอควรเลิกกับคนกระจอกกระจอกแบบนี้ไปซะ เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเธอเอง
ทำไมฉันต้องเลิกกับพี่อาร์ตด้วยเหรอคะ
การมันจนไง ขนาดรถยนต์มันยังไม่มีปัญญาซื้อเลย เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะ ก็ต้องนั่งมอไซค์ตากแดดตากลม ยิ่งถ้าเธออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมหรือของแบรนด์เนมอะนะ ฝันไปเถอะจ้ะ อาร์ตมันไม่มีปัญญาซื้อให้เธอหรอก แค่ฉันคิดแล้วก็ ลำบากแทนเธอแล้วว่า
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำ แต่ฉันกับพี่อาร์ตเราคบกันด้วยใจ มันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนหรอกนะคะ ที่จะเห็นค่าของคนแค่ภายนอกแบบคุณ อีกอย่างฉันกับพี่อาร์ต เราคบกันมาตั้งสี่ปีแล้ว เราก็มีความสุขกันดี ไม่เห็นจะลำบากตรงไหนเลย
ฮะ สี่ปี อาร์ต ตั้งแต่แกเลิกกับฉันไปนี่ แกเพิ่งมีแฟนคนเดียวเองเหรอ ก็ไม่แปลกใจหรอก ดูสภาพแกสิ ผู้หญิงหน้าไหนเขาจะเอาอะ โอ๊ย
เอ๊ะ นั่นดาวนี่นะ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ดูอย่างฉันสิ สู้ฉันก็ไม่ได้ ตั้งแต่ฉันเลิกแกมาเนี่ยนะ ฉันมีแฟนมาแล้วเป็นสิบสิบคนละ แฟนใหม่แต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตฉันนะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจ ไม่หล่อไม่รวย ฉันก็ทิ้งหมดแหละ <laughs> ก็คนมันสวยเลือกได้ ก็งี้แหละ
ดาว ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
พี่ปี ฟังหนูอธิบายก่อน มันไม่ใช่อย่างที่พี่เห็นนะ พี่
ยังจะอธิบายอยู่เหรอ คุณคิดว่าผมโง่เหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ว่าผมจะมีเงินแต่ผมไม่เอาหรอกนะ ผู้หญิงที่ใครๆก็ขึ้นได้แบบคุณ
พี่ปี หนูอธิบายได้นะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอ่ะ หนูรักพี่จริงๆนะพี่ อย่าทิ้งหนูไปนะ นะ
ปล่อย
พี่ปี พี่ปีกลับมาก่อน
พี่อาร์ตเราไปกันเถอะ อย่าไปเสียเวลากับผู้หญิงแบบนี้เลย
ครับ ไป
ไปเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่า
ทำไมฉันสวยแบบนี้เนี่ย